สวัสดีครับนะครับเราวันนี้เรามีเมนูแนะนำก็คือข้าวต้มทรงเครื่องทานตอนเช้าๆวันนี้เข้าครัวบ่อยหน่อยเพราะว่าแม่บ้านไม่อยู่นะครับอยู่กับหลานสองคน วันนี้มีเมนูแนะนำก็คือข้าวต้มทรงเครื่องก่อนอื่นเลยนะครับก็จะต้องผัดแต่นั่นก่อน ทำกระเทียมเจียวก่อน ใช้ไฟอ่อนๆ เพื่อผัด ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนมันจะไหม้ก่อน พอ พอกระเทียมเจียวนี่ กำลังเหลือง ใส่หมูเข้าไป หมูสับหมูชิ้น ผัดให้พอเหลือง ผัดให้มันพอเหลือง
กลิ่นหอมมาก
อ่ากลิ่นหอม ผัดให้มันพอเหลืองเสร็จเนี่ยแล้วก็พักไว้ก่อน หลังจากที่เราผัดแล้วเนี่ยหน้าตามันก็ออกอย่างนี้ เนี่ยพอมันผัดผัดให้มันสุกให้มันเหลืองกระเทียมเหลืองพอดีแล้วก็เนื้อสุกพอดีหลังจากนั้น เนี่ยเราก็ตั้งหม้อ ตั้งหม้อไอ้นี่อย่าอย่าเพิ่งให้น้ำเดือด เราลงใส่เลยนี่ นี่ น้ำมันไฟอ่อนๆก่อนไฟอ่อนๆก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาข้าวเนี่ยข้าวที่ข้าวสวยเราเนี่ยข้าวสวยที่หลังจากที่เรา ทานข้าวเสร็จ มันเหลือไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ข้าวต้มทรงเครื่องก็เป็นอีกเมนูหนึ่งสำหรับ ข้าวเหลือ ที่เราจะ ผลิตเมนู ในการที่จะเป็นอาหารเช้า เอาไฟอ่อนๆก่อน เอาไม้ไฟอ่อนๆเราต้องไฟอ่อนๆให้ให้ ให้ข้าวมันแตกตัว ให้ข้าวอย่าติดกันนี่ ถ้าไฟแรงเลยเนี่ย ข้าวมันก็จะเละ นี่ให้มันเรียงตัวสวยๆก่อน แล้วค่อยๆเร่งไฟขึ้น นี่ นี่เริ่มแล้ว พอพออุ่นได้ที่ พออุ่นได้ที่เราก็ค่อยมาต่อด้วยปรุงรสนะครับ เราใส่น้ำปลานิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ จากนั้นก็ใส่เกลือเกลือนิดนึง นี่ เกลือเกลือ
โรยเกลือเลย
และนี่สำคัญอูมามินิดนึง นี่ไฟอย่าแรงไฟอ่อนๆเพราะว่าอะไรของเรามันสุกหมดแล้ว ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าไฟแรงอ่ะมันมันข้าวต้มข้าวสวย หลังจากที่ปรุงรสเสร็จแล้วนี่นี่สิ่งสำคัญนี่โรยหน้าด้วยผักชี กับหัวหอมนี่นี่ ทำให้มันพอสะดุ้งสะดุ้งไฟเฉยๆสะดุ้งไฟเฉยๆนี่ก็ได้เมนูข้าวต้มทรงเครื่อง ปิดแก๊ส นี่ ก็ได้เมนูข้าวต้มทรงเครื่อง หมู รสชาติเป็นยังไง อืม แต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียวสักหน่อยก็คือ จบ